มาแล้ว
ยีนมา
สวัสดี
สวัสดียีน
ยีน มาเงียบๆนะ
อะไรคือตดเงียบแต่ถึงตายวะ
ไหน
กดตัว F อะมันจะเป็นการตด
เอ๊ะ
กดตัว F เป็นตด
ทำไมเราไม่เห็นต้นเลย ต้องกดค้างว่ะ
กดทีเดียว ยีนต้องเซ็ตตดก่อนมันจะมีตดให้ซื้ออ่ะมีตดหลายแบบคือตดธรรมดามันจะยังไม่มีเอฟเฟกต์ไงตอนจะไปซื้อแบบว่าซื้อตด
ไหนเซ็ตตด
ต้องเซ็ตตดเหรอ
กาดำนี่ใคร
บราวนี่ไง
ฉันเป็นหงส์
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วกด ready ข้างล่างอ่ะเริ่มเลยนะ
อืม มีใครได้ยินเสียงเราไหม
อ้าวนุ่นตายเลยเหรอ
นุ่นตายอ่ะ
เริ่มมาปุ๊บเนี่ยก็ต้องถามก่อนว่าเตยเจอศพที่ไหนอ่ะเตยพูด
ยังไม่เห็นอะไรเลย
ฉันชื่อโบมิลดา
เจอศพที่ไหนเพิ่งโหวตอย่าเพิ่งกดโหวตอย่าเพิ่งกดโหวต
อ้าวกดผิดมันก
อ้าว
ดที่ตัวคือกดโหวตเหรอ
ใช่อย่าเพิ่งโหวตอันนี้คือเข้าช่วงโหวตแล้วมันจะมีหลอด2ช่วงเห็นไหมช่วงให้คุยกับช่วงให้โหวตอันนี้เธอต้องให้ข้อมูลแล้วว่าเธอเจอศพที่ไหนเธอสงสัยใคร
ฉันยังไม่เจอใครเลยแต่ฉันเจอฉันคิดว่ามันคือศพ
มีคนฆ่านุ่นไงใครเห็นอะไรไหม
ก็เห็นมันนางก็เป็นซากสัตว์ไปแล้ว
ถ้ายังไม่รู้ว่าเป็นใครก็คือกดข้ามด้านซ้ายล่างกดข้ามไปก่อน
โหวตตองแล้วกัน
อ้าวแล้วเตยบัวตัวเอง
อันนี้คือเตยโหวตตัวเองก็จะเห็นชัดเลยเพราะมันมีสีขึ้น
ฉันกดผิด
อันนี้คือนุ่นตายไปแล้วนุ่นก็จะเป็นผีลอยอยู่
ก็นุ่นก็พูดไม่ได้คนตายพูดไม่ได้อย่างงี้
แต่นุ่นรู้ว่าใครเป็นคน
อุ้ย แล้วทำไมห้องมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เราเจอ
อ้าว
เตยเหรอ
เราว่า
อะไร
เมื่อกี้ใครอยู่กับเราบ้างนะ
ไม่ใช่
เรา
ฉันสีแดง
เราสีน้ำเงิน
มีตองคนเดียว
แล้วยี นกับเตี้ยลงไปข้างล่าง ยีนกับเตยลงไปข้างล่าง
เออ เออ
ยีนถึงศพก่อนยีนเป็นผู้แจ้ง
เรา เจอศพตรงซ้ายมือเราพอดี เราไม่แน่ใจเราก็เลยลองกดดูเออใช่ด้วยว่ะ
เอาเหรอ ฉันว่าบราวนี่แน่เลย
เบลนี่อะไรเบลนี่เดินขึ้นไปข้างบน
อย่าเขาอยู่กันสามคนตอง
เออเราอยู่กันสามคนนะ
ใช่
แก
เราอยู่ในห้องอบซาวน่าสามคน
บราวนี่
ลาก่อนนะตอง
ลาก่อย อืม หาไข่มุกคงไม่ใช่เป็น
อ้าว
ยีน
อีจังว่า
ร้ายไหมร้ายไหม คือเนี่ย
แล้วว่าต่อไปว่าถ้าไม่ใช่ตองนี้ก็ต้องยีนเพราะไม่
ยินแม่งเร็วมาก
โคจริง
มาแล้วเดินตามแน่
ยีนเร็วหนึ่ง
เราฆ่าตองชายก่อนแล้วเราก็ไปอยู่กับตาลกับเตี้ย
เพราะฉะนั้นก็คือ
แล้วเราก็จะรอให้สองคนนั้นลงมาข้างล่างแล้วก็ฉวยจังหวะ report แล้วก็จะสเปรย์ใส่ตองหญิง
ดูมีความสุข
เร็วมาก
ต้อง
ใคร
ยีน
กดพร้อม
อยู่บน
เร็วมาก
ได้เลย
มอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวเล่นคลาสสิกอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเล่นแบบโหมดปกติที่เขาเล่นกันนะโหมดคลาสสิกครับนะโอเค
โอเค เราเป็นห่าน อะไรเนี่ยตรวจสอบหลักฐานกรอบรูป ต้องทำยังไง เนี่ยเหรอ E ใช่ไหม อันนี้คือจัดการฝุ่นปัดฝุ่นนาฬิกาตุ้มอ๋อ นี่ เรียบร้อยมีจัดการหนูเล่นเปียโน เสิร์ฟอาหารเย็นแล้ว ฮะ
ฮะ
จะบอกว่าทุก map อ่ะมันจะมีจุดที่แบบไปสั่นกระดิ่งเพื่อแบบฉันสงสัยคนนี้ได้อะไรเงี้ยต่อให้ไม่มีคนตาย
แกฉันคงกดผิด
ซึ่ง map เนี้ยมันอยู่ที่ห้องทานอาหารห้องทานอาหารจะมีกระดิ่งให้สั่นได้คนละครั้ง
แกออกมาหน่อย
กดโหวตยีนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นห่านรอบนี้
ทำไมอ่ะ
กดยีนได้ปะ
ทำไมสงสัยยีน
หมั่นไส้จากรอบที่แล้ว
เรา
เฮ้ย
แบบเนี้ยถ้ายังไม่รู้ก็ข้ามไปก่อน
เราบริสุทธิ์
ถ้ายังไม่รู้ก็ข้ามไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแบบไปเผลอไปฆ่าห่านออกอะไรเงี้ย
เราบริสุทธิ์ทุกคน
โคตรเหี้ย
ตอง
แขนแหละ
ความแค้นแหละ
ส่วนตัว
โอเคไปทำ quest ต่อ ประกอบรูปเหรอหนึ่งอันอย่างนี้เหรอ อ๋อ ประกอบยากเหมือนกันนะ นี่ได้แล้ว ต่อไปเล่นเปียโนกับจัดการหนูตรวจสอบหลักฐานด้วย นี่ไงเปียโนเจอแล้วนี่ไปนี้ อุ๊ยอุ๊ยตกใจหมด มิโคตอง เล่นยังไงอะ อ๋อเล่นอย่างนี้ก็แค่กดธรรมดา เราต้องไปอย่างนี้เนอะซ้ายมือ นี่คือตรวจสอบหลักฐานเหรอ อุ๊ย โอ้โหตอง ตองคือคนร้าย <laughs> ตองแขนจัดมาก
เราเจอศพยีนที่ห้องเรียนด้านซ้ายมือ
สองศพเลยเหรอ
ไม่ตองก็นุ่น
ห้องเรียน
ตองไหนตองไหน
ก็คือ
ตองหญิงว่าฉันอยู่กับตองชายข้างบน
ใช่
เราอะเดินสวนกันบ่อย
ฮะ
อ่า
มาก
เออใช่เราอยู่กับนุ่นตลอดเลย
หมายถึงใคร สีเขียวหรือสีขาวตองเขียวหรือ
สองตองเลย
นุ่นคิดว่าใคร
ไม่ป้าตาลก็ตองอะตองชายอะ
ฉัน
What
แต่
โหวตแหละ
ตองเป็นห่าน
เราเดินสวนกับตองหญิงบ่อยมาก
ตองคิดว่าใครตอง
อันนี้เราต้องโหวตเลย ป้าตาหรือเปล่า
ไม่ใช่
ตาเหรอ
ฉันทำ quest อยู่นะ
เฟซอะไรเฟซอะไร
quest ตัดต้นไม้อยู่ข้างบน
ทำไมป้าตาลสงสัย
นุ่นเราว่าตองเราว่าตอง
ฮะ
หรอ
อะไรทำไม
ไม่ใช่เราจริงๆเราทำ quest ห่านเสร็จหมดแล้วแล้วก็เป็นคน report ศพเมื่อกี้ด้วยเราว่าตอง
เรายังงงกับ quest อยู่เลยนะ
เราว่าตองชัวร์
เราก็กำลังทำ quest อยู่นะเมื่อกี้
ไม่ต้องไม่ต้องโมโม
เอ้า
ตองตองแน่ๆ
กันอะไรก็ไม่รู้
นุ่นเชื่อเราตอง โหดแล้วตองจริงๆจริงๆ
โอเคเชื่อ
ไม่งั้นแพ้หรือว่านุ่นวะ
ไม่ใช่เรา
ตองไปดำน้ำเถอะ
เราบอกว่าเรายังงง quest
เกลียดอ่ะฉันไม่อยาก
ไม่แล้วค
เป็นแบบเนี้ย
ืออีตองหญิงอะก็คือเดินวนเวียนอยู่กับบ่อยมาก วิ่งหนีไปเถอะ
เป็นตาแรกก็ฆ่าไปเกือบหมดตรงนั้นไหม
แล้วตองฆ่าเราคนแรกเลย
สมน้ำหน้ายีนเข้าใจแล้วหรือยัง
ความมันความแค้นส่วนตัว
ไว้ใจกันไม่ได้เลย
เข้าใจหรือยังโดนฆ่าคนแรกมันเป็นยังไง
เฮ้ยเกมมันสร้างบทบาทให้เราเป็นอย่างนี้
ไปจะเป็นแบบคลาสสิกพันนะโหมดที่คนเล่นปกติกันก็คือมันจะเริ่มมีบทบาทของห่านแล้วก็ไม่รู้ว่า role มีอะไรบ้างสามารถกดตัว I ด้านขวาบนน่ะจะรู้ว่าทำให้ role รอบนี้มีอะไรบ้างพร้อมนะ
โอเค ร่างทรงห่านสามารถตรวจสอบจำนวนวิญญาณได้เราจะตรวจสอบยังไงกด I เหรอ อ๋อกด Shift นี่เองเราอยู่ข้างตีกันแล้วกันนะครับบราวนี่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยมีคนตาย อุ้ย เอาตอง
ฉันเจอ
เจอตรงไหน
ฉันไม่เจอใครเลยว่ะ
ฉันจุดเทียนอยู่
ฉันเจอยีนวิ่งออกจากห้องไป
ฉันไม่เห็นยีนทำ quest เลยยีนวิ่งตามฉันฉันเลยวิ่งหนี
เรากลัวไงว่าถ้าเราทำคนเดียวเดี่ยวๆแล้วเดี๋ยวเราจะโดนฆ่าเราก็เลยตามเตยจนกว่าเราจะเจอโซนที่เป็น quest ใกล้ๆ
ไม่เกี่ยวเลยตรงนี้มันมี quest ให้ยีน
ฉันเห็นยีนแอบมือยืนมองฉันอยู่ตรงประตู
เห็นข้ออ้าง
เราเป็นเอาไว้ว่าเราเป็นห่านอะเรามีสามารถพิสูจน์ได้
ยินจะพิสูจน์ยังไง
ที่มึงเป็นอะ
เราได้ทักษะหนึ่งของห่านมาสามารถดูร่างวิญญาณได้
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอมันมีเหรอ
เดี๋ยวตั้งโหวตแล้วเหรอ
แล้วใครเนี่ยมาโหวตเราเนี่ย
อยากจะโหวตอียีนเหมือนกัน
ใครโหวตยีน
เฮ้ยเราบริสุทธิ์นะทุกคน แต่ป้าบริสุทธิ์ปะวะเนี่ย เฮ้ย ไปทำ quest ก่อนแล้วกันนะ เหลืออุ้ยตกใจหมด ตกใจหมดเลยอ้าวเตย
ฉันอยู่กับยีน
อ้าวงั้นป้าแล้วล่ะ
อะไรล่ะยีนนั่นแหละโกดยีน
ก่อนที่ป้าจะกด report อะเรากดดูความสามารถแล้วมันขึ้นว่าร่างวิญญาณเนี่ยมันยังมีแค่หนึ่งอยู่ก็คือตองตายอยู่ยังไม่ขึ้นเตยตาย ซึ่งช่วงเวลาที่เรากดตอนนั้นมันห่างกับตอนที่ป้า report เสี้ยววิเท่านั้นเองคือเรากดดูเสร็จปุ๊บเราก็เดินลงไปข้างล่างเลยแล้วจู่ๆป้าก็กด
ไม่ต้องยีนอยู่กับฉัน
report เลยแสดงว่าป้ามีแนวโน้มจะเป็นสูงสุด
ทุกคนเชื่อฉันยีนอยู่กับฉันฉันจะกดยีน
เรากด report ป้า
ประจานแน่
ยีนอย่ายีน
อืม โอ้ย
ยี
โอ้ย
นยืนมองฉันอยู่
ระวังป้าให้ดีป้ามีสิทธิ์เป็นสูงมาก
ยีนแม่งเป็นแน่ๆกูมั่นใจ
อุ้ย อ้าวแล้วนุ่น อุ้ยนุ่นโอ้โห <laughs> หนึ่งนุ่น
ลายไหมล่ะ
นุ่นนี่เองร้ายมาก
ชั่วมาก
ร้ายมากอ่ะ อะไรเลยแต่
ขำอีป้ากับอียีนตีกัน
ยีนแม่ง
ป้า
ชอบอ่ะ
เลว
ยีนคือ
ไม่ต้องพูดอะไรเลย
ใส่กันใหญ่
ของนุ่นเนี่ยเมื่อกี้
ยีนเลว
คือจังหวะมันชั่วซี่วิมากเลยนะเว้ยเรากดชิป
แล้ว
ใส่
ดูว่า
ก็เพิ่ง
ใหญ่
มีวิญญาณกี่ตัว
แยกจากยีนเมื่อกี้
มันขึ้นมาแค่หนึ่งแล้วสักพักป้ากด report เลยมันแบบดูน่าสงสัยมากเลยอะ
เพิ่งแยกจากยีนเมื่อกี้อะไรยีนก็ชอบยืนแอบมองผ่านหน้า ก็ไม่กล้าทำ
ต้องพูดอะไรเลย
quest